เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Luma Island DLC The Pirate นะครับ part นี้เนี่ยจะเป็น part ที่เราจะไปแป๊บหนึ่ง ขอขุด มหาสมบัติสักนิดหนึ่งครับ part นี้เนี่ยจะเป็น part ที่เราจะไปเปิดประตูตรงโบราณสถานในลานโจรสลัดเหลืออีกหนึ่งประตูที่เรายังไม่ได้เปิดนั่นเองครับประตูไหนในวิหารโจรสลัดที่สาบสูญที่เรายังไม่ได้เปิดมันเหลืออีกแค่ประตูโอ้โหหลบหลบก่อนหลบแป๊บหนึ่งเหล่าบรรดาน้องมอนทั้งหลาย อย่านะ พี่ตีจริงพี่ตีจริงตีจังเรียบร้อย เหมือนจะเป็นว้าวอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงอย่าโอ้โห ของร่วงหมดไม่เหลือ น้องค้างคาวหวัดดีจ้า ไปไหนจะนั่น มานี่มาให้ป๋าตีซะดีๆเหลืออีกหนึ่งน้อง นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไปละเรียบร้อยเหลือประตูนี้ประตูเดียวหลังจากนั้นก็ประตูนั้นอีกหนึ่งประตูที่เราสามารถเปิดได้งั้นก็เปิดเลยครับ เราจะมาประจนภัยในวิหารเอาให้แบบ สุดๆไปเลย อันนั้นแน่มาถึงก็โอ้โห ย้ายของไปย้ายของมา เดี๋ยวได้ไหมได้แหละนะครับบอกแล้วครับว่าแป๊บเดียวครับไม่นานเปล่าหรอกวนอ้อมเลยนานโคตร <laughs> โอ้ มันก็ยากมีความยากในแบบของเขานะฮะในแบบฉบับเขา อันนี้อะไรครับเนี่ยไม่มีเคลื่อนรูปปั้นหินใช่ไหมไม่มีครับ ตรงไปเรื่อยๆและอันนี้คือ เดี๋ยวนะปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวมันคือ โอ้โหสะพานล่องหน ค่อยๆผ่านไปทีละจุดขอบคุณครับ เรียบร้อย ลุยต่อครับลุยต่อ แม่ทำซะน่ากลัวทีเดียวเชียวแป๊บนะ มีลูกศรอยู่ตรงนั้นให้ไปตีสินะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแป๊บแป๊บแป๊บโทษโทษโทษ นี่ฮะให้น้องมอน ให้น้องยูนิคอร์นตีมอนให้กับเรานิดนึง นิดนึงนิดนึง หายไปสองแล้วแป๊บ ผมต้องรอลูกกิ้งมานี่ก่อนลูก แล้วค่อยออกไปทางนี้ แล้วก็ เจอ สับโอ้อย่า โอ้โอ้ยเจอลูกกิ้ง ลูกกิ้งข้างบนไม่เจอเจอลูกกิ้งข้างล่าง บ้าบอนี่แน่รีบตีก่อนใกล้ตายพอดี และนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้เหรอครับ เอ้า อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเดินลงไปข้างล่างมันมีกลไกให้เราได้ สับอยู่ ใช่ไหมโอ้โห นี่ไงอ้าวไม่ถึงไม่ได้ วนก็ไม่ได้เหรอครับ เอ้าแล้วยังไงเนี่ยอันนี้ โอ้ my god อ่ะไม่เป็นไรครับ ที่รู้เราสามารถที่จะผ่านได้แล้วครับ <laughs> หรือผมตีเข้าไปแล้วน่าจะตีเข้าไปแล้วแหละนะครับแต่ว่า ห้องนี้โหดบอกได้เลยว่าห้องนี้โหดจัด ห้องต่อไปนี่อะไรเนี่ยโอ้โหลูกกิ้ง หนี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 โอ๊ยโอ๊ยหนืด จ้าครับผม สะบัดก่อนต้องตีมอนก่อนแล้วคราวนี้ โอ้ my god ฮึบเร็ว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  เฉียวมากครับถ้าไม่ได้น้องยูนิคอร์นช่วยตีมอนด้านบนนี้นี่ ไม่เหลือครับไปเก็บของด้วยไป ไม่ถึงไงไม่ถึงผลไม้ลูกนั้นอ่ะไม่เป็นไร ฮึบเราไปต่อเลยแล้วกันครับ ห้องต่อไป นี่อะไรเนี่ยมีไฟเย็นให้เราได้เล่นด้วยโอ้ my god จะฮะ อ๋อ โดนตะกี้นี้โดนเครื่องนวดเท้าพอดีเมื่อยอยากจะนวดเท้าสักหน่อยนึง เดี๋ยว ซองศพจัดไปครับมานี่มานี่ต้องหลบมุมตรงนี้ก่อนครับ แล้วค่อยๆตีระเบิด ตี โอ้ยระเบิดไม่ระเบิดสักทีอ่ะ หมุน สองด้านนี้ครับไปได้แล้วแหละมั้ง ผมว่าไปได้แล้วครับหรือเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิด แล้วก็ ไวเหลือเกิน คือแค่ไปแตะหน่อยเดียวก็คือข้ามมานี่แล้วเอ๊ะ อีกแล้วเหรอครับเนี่ย อุ้ยไม่ธรรมดาอันนี้ภาพค่อนข้างใหญ่ โอ้โหแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นแบบไหนยังไงเนี่ยลองดู เหมือนมีความเป็นรูปนกนะครับ เท่าที่ดูแล้วอันนี้เป็นปากอันนี้เป็นตาและอันนี้ก็ ปิดตาข้างหนึ่งใช่ไหม ครบเรียบร้อยน่าจะเป็นรูปนกแหละนะฮะไปต่อครับ ห้องนี้เป็น อะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอ้าวแล้วเราต้องไปทางไหนมีทางเขาวงกตซะด้วย ลองไปตามที่ไอตัวหินนี้หันก็แล้วกันนะฮะ อ้าวสิงโตสิงโตโอ้ยสิงโตหันไปทางนั้นเราตามหัวสิงโตไปครับ ผมว่าต้องหันไปตามนี่ไงรูปปั้นคน หันไปที่ ประตูบานนี้ ลองดู คือ อะไรหันไปทางไหนแล้วไปทางนั้นฮะจังหวะนี้เลยอะไรครับทำไมน้องกระดูกเขายืนค้างอยู่อย่างนั้น อันนี้รูปปั้นโมอายหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะหันมาทางนี้ฮะไปต่อครับทางนี้ อ้าวเจอยังไม่ออกยังไม่ออกแป๊บนึงหยับโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่โอ๊ย โอ้โหกว่าจะตาย ของเก็บมาหมดแล้วนะอันนี้เป็นแท่งอะไรสักอย่างครับหันมาฝั่งนี้ฮะ เป็นเขาวงกตแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดหันไปตามที่รูปปั้นหันเนี่ย เราก็น่าจะหันไปตามไปทางที่รูปปั้นหันเนี่ยน่าจะนำพาเราไปสู่ทางออกนี่ไงครับ ได้แล้วครับ หินโจรสลัดแมกมาโอ้โหแล้วก็ห้องนี้ของเต็มไปหมดเสียดายอย่างเดียวครับไอห้องสมบัติห้องนั้นน่ะ โอ้อยากจะไปเก็บเหลือเกินอ่ะไม่เป็นไร เราผ่านมาแล้วเราขี้เกียจผ่านอีกรอบหนึ่ง เรามานี่เลยกันแล้วกันเคาะก่อนนะหินรูปหัวใจลูมา3ทีไป ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้มาครบแล้วทีนี้ก็เหลือห้องตรงกลางห้องใหญ่ห้องเดียวครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของรางวัลแล้วล่ะไม่น่าจะมี puzzle หรือว่าไม่น่าจะมีห้องให้เราได้ผจญภัยต่อแล้วคิดว่าน่าจะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีของรางวัลให้เราแน่นอน เปิดเลยครับไหนดูสิครับของรางวัล นะฮะปลดล็อก achievement ด้วยนะครับสำเร็จวิหารโจรสลัดโอ้โห โอ้ my god กล่องสมบัติ โอ้ โคตรร่ำรวยเงินทอง โอ้โห อย่างนี้ต้องเต้นแรงเต้นกาสักหน่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวโอ้โดนไป2ที โทษฐานที่เต้นแรงเต้นกานานไปหน่อยโทษนี่แน่ มีพี่โครงกระดูกเฝ้าอยู่2ตนนะฮะ อุ้ยแต่ว่ากล่องสมบัติเพียบเลยนี่เอาอีกรอบนึง เฮ้ยเปิดกล่องสมบัติกันเลยดีกว่าเพียบมากของนี่คือแบบแน่นคือลือหนามากครับ ทั้งแน่นทั้งหนาทั้งหนาทั้งแน่นทำไมหยิบไปไม่ได้ทองจริงๆมันควรจะหยิบได้ไปหมดเลยนะ อึ๊บเปิดมา มีด้านบนขอรอบนอกก่อนครับเอารอบนอกให้หมดก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยรอบในฮะค่อยต่อไปแล้วก็เหมือนจะมีทางไปต่อไม่รู้ว่าจะพาเราไปตรงไหนหรือว่าออกทางเดิมก็ไม่แน่ใจน่าจะออกทางเดิมใช่ไหม ไม่แน่ใจอ่ะผมว่าไม่น่าใช่อาจจะเป็นทิศทางหรือประตูไปที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นที่ใหม่แน่นอน นี่แคะแคะโอ้โหเก็บหมด ร่ำรวยเงินทองครับ เรานี้ เหมาะกับการเป็นนักสำรวจ My God Indiana Jones เอาไปให้หมด กล่องทองคำ1กล่องเอากล่องสีม่วงก่อน เรียบร้อยครับกล่องสีม่วง3กล่องกล่องที่2มาเลยครับกล่องที่3อย่ามัวแต่ชูมือให้หมุนหมุนไม่ใช่ อ้าวกล่องสุดท้ายกล่องสีทองยาฮู นี่ไข่ลึกลับลูม่าจากลักษณะไม่รู้ได้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปฟักกันดีกว่า แล้วก็ประตูฝั่งนี้เนี่ยจะพาเราไปไหนเอ่ยดูหน่อยสิ คุณต้องการออกจากวิหารหรือไม่ครับออกจากวิหารฮะ ออกวิหารเลยเหรอมาโผล่ตรงไหนอะ อ๋อเหรอออกตรงนี้เลยเหรอครับโอเค ขอบคุณครับ นึกว่าจะไปไหนไกลฮะออกมานี่เลย <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนัก ที่เหลือเหลือแค่ซ่อมเรือ เป็นภารกิจสุดท้ายนะครับ ของเกม Luma Island DLC Pirate แล้วนะครับ หลังจากนี้คือไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่ซ่อมเรืออย่างเดียวเลยล้วนๆนะฮะ ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ผมอาจจะต้องขอตัวนะครับ ไปฟาร์มฮะ เพื่อที่จะเอาของฟาร์มมา craft ของซ่อมเรือ มีอะไรบ้างนะของซ่อมเรือ มีเสากลางเรือผมว่าอีกเยอะอีกบานแน่นอน มันต้องการของหลายอย่างมากนะครับ นี่ลูกเรือครบหมดแล้ว เหลือแต่ออกเรือไปใช่ไหมล่ะ แม่ รอก่อนแล้วกันนะ ไหนๆเรามีน้องลูม่าอยู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นขอฟักน้องเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย น้องปลาหมึก โอ้ยน่ารัก ไหนขอดูหน่อย โอ้โห เราจับหัวน้องอยู่ที่มือ <laughs> นะฮะ แล้วก็เต้นเพื่ออะไรครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเต้นมันนานด้วย โอ้โห เพนนี่ไว้รอบ2ครับ น้องปลาหมึกนะครับ เป็นลูม่าหมึกยักษ์นะฮะ คุณสมบัตินะครับ สามารถดมกลิ่นสมบัติและจับสัตว์เล็กๆได้อ๋อ ดูหน่อยซิเป็นยังไง นี่ปลาหมึก น่ารักจัดจ้าน ใส่หมวกด้วย โอเคหุ้ยดู เวลาเขาตามเรานี้ เขาเหมือนพุ่งตัวเหมือนอยู่ในทะเลอะ คือแบบพุ่งไปข้างหน้า บุ๋ม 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 น่ารักจัดเลย จัดไปฮะ เดี๋ยวผมให้ข้าวรูม่านิดนึงครับ โอเค เรียบร้อย หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว เห็นที่เราจะต้องไปเก็บไม้แล้วล่ะ รู้สึกอันนี้จะวาร์ปมาตรงป่าหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม ผมจำได้อยู่ ลงมาใต้ดินฮะ วาร์ป teleport ไปยังป่า นี่ ง่ายดี มาแล้วจะป่าน้อยป่าของพี่ หวัดดี ไม่ได้เจอกันนานเลย ถึงเวลาแล้ว สักหน่อยนึงมา เก็บเกี่ยวครับต้นไม้ อุ้ยได้ไข่เงินด้วย ตัดต้นไม้ไปตัดต้นไม้มาไข่เงินโผล่มาเฉยเลย เอาไว้ก่อนครับไข่เงิน ตอนนี้ต้องการไม้เป็นอย่างสูง แล้วก็เห็ดด้วย ผมคงจะต้องเข้าถ้ำหาเห็ด เพราะว่าเราจะเจอเห็ดได้มากก็คือในถ้ำนี่แหละนะฮะ ต้องการสัก 40 เอามาเผื่อเอาไว้ครับ เผื่อไว้สัก 40 ระหว่างนี้เราก็แคะก้อนหินไปด้วย เรียกเจ้าที่ลงมาหน่อย ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย เจ้าที่มาแล้วอยู่ฝั่งนี้ ผมขอลองตีเจ้าที่ก่อนนะ ตายไหม โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห ตามเจ้าที่2ตัว โอ้โห แน่นฮะ เจ้าที่นี่แน่นหนามาก โอ้ my god เอ้ย ตายไหม ตายไหม ไม่ตายครับ เจ้าที่ไม่มีวันตาย แต่เจ้าที่ล้มได้ โอเค ล้มอีกทีนึง ไม่ตายฮะ เพียงแต่ล้มเฉยๆ อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว กล่องสมบัติ แป๊บนึงนะ กำลังเข้าไปหา รอก่อนนะลูก รอพ่อก่อนนะลูกนะ แคะไอ้ก้อนหินแถวนี้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันมาขวางทางก็ขอเก็บมันไปหมดเลยแล้วกัน เปิดเลย ขอบคุณครับ ของเล็กๆของน้อยๆ กลับบ้านพอดีฮะ เอาเห็ดก่อนกลับ นี่แน่ แล้วก็ตีเจ้านี่ก่อนกลับ เป็นโคคอย จัดไป กลับแล้วกลับแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เอาจริงๆมันก็สะดวกดีนะฮะไอตัวประตูย้ายไปย้ายมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสากลางเรือใช่ไหมที่เราจะต้องเอาไปซ่อม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใส่ไปก่อนเสากลางเรือครับเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับแล้วก็ผมขอเข้าเมืองไปก่อนได้ไหมไอ้หนังสือโจรสลัดผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องไป บริจาคให้กับ ร้านหนังสือตรงนั้นแน่ๆคิดว่านะคิดว่าใช่ไหม เอ้านี่ไงมันเป็นรูปโจรสลัดเนี่ย2เล่มพอดีด้วยนะเนี่ย2เล่มพอดีเลยอะ อะไรอะ เนี่ยอันเนี้ยอย่าบอกนะว่าต้องซ่อมก่อนน่ะ เอ๊ะถ้าจะซ่อมทำยังไงถึงจะซ่อมได้อ๋อโอเค ใช้หน้ากระดาษที่ฉีกขาดครับอ่ะมาก่อนเลยเล่มแรกเล่มที่2ก็ตามมาติดๆเลยครับผม หนังสือโจรสลัดเก่า ซ่อมเสร็จเรียบร้อย อีก1เล่มฮะมี2เล่ม2เล่มติดๆเลยอ่ะขอดูหน่อยอันแรก เป็นพวกเรือโจรสลัดเป็น ไม้แขวนมีกระโดงเรือมีบ้านมีอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ด้วยและอันที่2ล่ะเป็นอะไรครับ อันนี้เป็นต้นมีต้นไม้ด้วยนะอันนี้ก็มีแบบเป็นเรือวิญญาณเฮ้ยเรือวิญญาณด้วยเหรอมันจะอยู่ในหน้านี้ครับหน้าที่เราสามารถ สร้างนู่นสร้างนี่ไงเรือวิญญาณ โอ้โหเป็นโมเดลเรือวิญญาณครับ ขนาดใหญ่ cancel ก่อนเราครับไม่ได้เพราะว่าดูของที่มันจะต้องใส่เข้าไปสิอะไรนั่นน่ะมันคืออะไรบ้างนั่นน่ะเหล่าบรรดาของต่างๆที่ น่าจะได้มาจากพวกทูตผีวิญญาณหลอนจ้ะ ขอบคุณจ้ะมาแล้วมาแล้วขอดูหน่อยสิว่า พอใส่เสากลางเรือแล้วต่อไปเป็นอะไรนี่ฮะ ซ่อมครับ เดี๋ยวเราต้องเอานี้ขึ้นมาใช่ไหม ใส่เข้าไปโอ้โห เรือนี้เปลี่ยนไปแบบทันตาเห็นเลยอันต่อไปเป็นที่พักลูกเรือดูทรงแล้วเราเดินไปเดินมาอีกเยอะเพราะว่าเราจะต้องขึ้นไปบนภูเขาน้ำแข็งด้วยไปเอาต้นไม้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะจากลากันไปฮะใน part นี้นะครับ ที่บ้านลูม่าขนาดใหญ่สามารถจุลูม่าได้ประมาณ8น้องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไหนๆน้องลูม่าก็จะเพิ่มเติมแล้วเราก็ ต้องขยายพื้นที่ให้ กว้างขวางนิดนึงครับ แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า เราจะวางเป็นกรวดเลยไหมเพราะว่า พื้นที่หญ้าธรรมดาแล้วน้องหญ้าเขาเกิดอะ แต่เขาให้น้อยนะตอไม้จริงๆต้นหนึ่งมันควรได้ตอไม้ประมาณสัก 4-5 ตอ อุ้ยได้ไข่ทองแดงเฉยขอบคุณครับเอาแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวในอนาคตค่อยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ครับโอเค ใส่ไปเลยครบไหม ครบแล้วเรียบร้อยโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8ครับลูม่าทั้ง8ก็คลิกใส่ได้เลยครับน้องๆจะได้ออกมาโลดแล่นกัน มีทั้งหมดอยู่7ตัวนะไม่ครบ8นะฮะ <laughs> ส่วนที่ตามเราอยู่ตลอดก็จะเป็นน้องยูนิคอร์นนะครับ เดี๋ยวเราปลดของอีกสักหนึ่งอย่างดีกว่าครับ นี่ฮะ ปลดไปเลย โอ้ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็น หัวเรือชนนะครับ เอาไว้ชนกับศัตรู ก็ต้องการ โอ้โห สีผสมอาหารอีก 25 จัดไปดิพี่ เดี๋ยวผมไปลุยเองนะฮะ ที่ป่าดงดิบ เพื่อที่จะไปเอาสีมานะครับ แต่ว่าสำหรับ part นี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่าจะ Super Thanks สมัครสมาชิก หรือโอนเข้าผ่านบัญชีโดยตรงก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ